วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะของ Hitachi รุ่นใหม่ค่ะ มีทั้งรุ่น G นะคะแล้วก็รุ่น จี เอส มี สามพันแปดร้อย วัตต์ แล้วก็ สี่พันแปดร้อย วัตต์ค่ะ เรามาดูกันเลย
เรามาดูรูปทรงภายนอกของรุ่น G กันก่อน รูปลักษณ์ภายนอกมีความโค้งมนเรียบหรู สวิตช์เปิดปิดและปุ่มปรับความร้อนใช้งานง่าย ตัวเครื่องรุ่น G มีสองสีให้เลือก มีทั้งสีขาวและสีดำ ส่วนรุ่น จี เอส ก็จะมีสองสี คือสีขาวและสีดำเมทัลลิก หัวฝักบัวปรับได้ ห้า ระดับยับยั้งแบคทีเรีย มีทั้งสีขาวและสีดำ เรามาดูภายในของตัวเครื่องกัน มีระบบ safety ทั้งหมด สิบ จุด Copper Heater ทำความร้อนได้ดี ช่วยให้อุณหภูมิคงที่ มีระบบ พี ซี บี Cover ป้องกันแผงวงจร มีระบบเทอร์โมสตัทป้องกันไม่ให้ความร้อนสูงเกิน ห้าสิบห้า องศา มีสวิตช์ on off ควบคุมการเปิดปิดเครื่อง อี แอล ซี บี Breaker ระบบตัดไฟอัตโนมัติ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที เซ็นเซอร์ตรวจจับแรงดันน้ำ มีอุปกรณ์ควบคุมแรงดันน้ำ ฝาครอบมาตรฐาน ไอ พี ยี่สิบห้า ป้องกันน้ำเข้าเครื่อง หม้อต้มเป็นไนลอนแท้ง ทนทานและทนความร้อนได้ดี ส่วนรุ่น จี เอส Heater Tank เป็นทองแดง ทนความร้อนได้ดีและทำความร้อนได้เร็ว
ของเรานะคะรับประกันทุกตัวค่ะหม้อต้มฮีเตอร์ตัวทำความร้อน ห้า ปีเต็มนะคะ แล้วก็ตัวเครื่อง หนึ่ง ปีค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะเชิญมาชมที่ร้านหรือไม่ก็ inbox ทางเพจเพียบพร้อมได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ